สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoBig แปด ช่องของคนรักรถที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ รถซูเปอร์ไบค์และการทดสอบความเร็ววันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดซูเปอร์ไบค์ที่หลายคนรอคอย กับ Ducati Panigale V สี่ S รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า และแน่นอนเราจะพามาทดสอบกันบนสนามแข่งเพื่อดูว่ามันดีแค่ไหน รวมถึงราคาวางจำหน่ายว่าคุ้มค่าหรือไม่ ไปดูกันเลย Ducati Panigale V สี่ S รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นทั้งในด้านเครื่องยนต์ เทคโนโลยีระบบอิเล็กทรอนิกส์และแอโรไดนามิกเครื่องยนต์ยังคงเป็น Desmosedici Stradale หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซี ซี วี สี่ ที่ให้พละกำลังมหาศาลแต่ได้รับการปรับแต่งใหม่ให้มีการตอบสนองที่ดีขึ้น แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบแปด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตรที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเสียงของเครื่องยนต์ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Ducati ให้ความรู้สึกดุดันเร้าใจ หนึ่งในจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย Ducati ได้อัปเกรดระบบควบคุมต่างๆ เช่นระบบ Ducati Traction Control ดี ที ซี Evo สาม Ducati Wheelie Control ดี ดับเบิลยู ซี Ducati Slide Control ดี เอส ซี และระบบ Engine Brake Control อี บี ซี ที่ช่วยให้การควบคุมรถในทุกสถานการณ์เป็นไปอย่างมั่นใจ และแน่นอนว่ามาพร้อมกับ Quick Shifter แบบ สอง ทางที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ด้านแอโรไดนามิก Ducati ได้ปรับปรุงแฟริงใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการลดแรงต้านลมและเพิ่มแรงกดที่ความเร็วสูง โดยมีวิงเล็ตที่ออกแบบใหม่ที่ช่วยให้รถนิ่งขึ้นในโค้งและลดอาการยกล้อเมื่อเร่งออกจากโค้ง โครงสร้างตัวถังยังคงเป็นแบบอลูมิเนียม front frame ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักเบา ทำให้การเข้าโค้งทำได้อย่างแม่นยำและสนุกมากขึ้น ช่วงล่างของ Panigale V สี่ S สองพันยี่สิบห้า ใช้โช้คอัพจาก Öhlins รุ่น เอ็น พี เอ็กซ์ ยี่สิบห้าส่วนสามสิบ ที่ด้านหน้า และ ที ที เอ็กซ์ สามสิบหก ที่ด้านหลังซึ่งทำงานร่วมกับระบบ Smart อี ซี สองจุดศูนย์ ที่สามารถปรับการตั้งค่าได้อัตโนมัติขึ้นอยู่กับสไตล์การขี่ของผู้ขับขี่ เบรกเป็นของ Brembo รุ่น Stylema ที่ให้แรงเบรกมหาศาลทำให้สามารถหยุดรถได้อย่างมั่นใจแม้ที่ความเร็วสูง เรามาทดสอบกันบนสนามแข่งกันดีกว่า เมื่อขึ้นไปคร่อมเจ้า Panigale V สี่ S รู้สึกได้ถึงตำแหน่งท่านั่งที่เหมาะกับการขี่ในสนาม ตำแหน่งแฮนด์ต่ำช่วยให้ควบคุมรถได้ดีขึ้น เมื่อลองเปิดคันเร่งความแรงของเครื่องยนต์พุ่งออกมาอย่างดุดัน เสียงของท่อไอเสียให้ความรู้สึกกระหึ่มเร้าใจ ทันทีที่เข้าโค้งพบว่าตัวรถให้ความมั่นคง ระบบกันสะเทือนทำงานได้ยอดเยี่ยม และสามารถควบคุมรถได้อย่างง่ายดาย ระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้การขับขี่มีความปลอดภัยและลดอาการเสียการควบคุมเมื่อขับขี่ที่ความเร็วสูง เมื่อออกจากโค้งและเร่งแซง Ducati Quick Shifter ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น ไม่มีสะดุดการตอบสนองของคันเร่งแม่นยำ และเมื่อถึงช่วงเบรก Brembo Stylema ทำให้รถหยุดได้อย่างมีประสิทธิภาพและมั่นใจมากขึ้น แม้จะขับขี่ด้วยความเร็วสูงตลอดช่วงทางตรง แต่ตัวรถยังคงเสถียรและให้ความรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่ใช้เบรกหนัก หลังจากทดสอบในสนามแข่งเสร็จบอกได้เลยว่า Ducati Panigale V สี่ เอส สองพันยี่สิบห้า คือซูเปอร์ไบค์ที่ให้สมรรถนะระดับสุดยอดและเหมาะกับการขี่ในสนามแข่งอย่างแท้จริง เทคโนโลยีต่างๆที่ติดตั้งมาให้ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้ง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้น แม้จะเป็นรถที่มีพละกำลังสูงมากก็ตาม ในส่วนของราคาวางจำหน่าย Ducati Panigale V สี่ เอส สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยมีราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถซูเปอร์ไบค์ระดับนี้ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบความเร็ว และต้องการสัมผัสประสบการณ์การขับขี่แบบสนามแข่ง Ducati Panigale V สี่ เอส คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด สุดท้ายนี้หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoBig แปด ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวและข่าวสารเกี่ยวกับรถซูเปอร์ไบค์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ นี่คือสคริปต์ที่คุณต้องการสำหรับวิดีโอรีวิว Ducati Panigale V สี่ เอส สองพันยี่สิบห้า บนสนามแข่งพร้อมข้อมูลด้านเทคนิคและราคาจำหน่ายในประเทศไทย หากต้องการแก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อมูลใด แจ้งมาได้เลยครับ